เอ่ม อันนี้คือกล่องที่ใส่รหัสของเรา เดี๋ยวดูไอ้เจ้าโจรนั่นนะ เดี๋ยวดู เปิดครั้งแรก นี่ นี่ แต่มันไม่เห็นวงจรของเรา นี่มันจะมาเรื่อยๆ แต่ไอ้โจร ก็ ต้องสิ้นหวัง ที่ฉันต้องเอากล่องไปด้วย นี่ไงวงจรของฉัน จะเอาทำมาปิดดีนะ มันไม่รู้หรอกว่ามีของอยู่ในนี้ นี่โดมาให้หมด แล้วก็วางกล่องลงไป มับ ไม่มีไรใช่ไหม นี่เพชรก็จะมา ฉันขอนอนก่อนที่จะไปล่าหมูแล้วกันนะ มับ โอเค ตื่นเช้าไปล่าหมูได้ เฮ้ย โป๊ะ ไป อืม หมู หมูอยู่แถวนี้ไหมเอ่ย ไปหาหมูดีกว่า โอ้ย ดีนะแอบอยู่หลังบ้านมันมันไม่เห็น โอ้ย เราแอบมุดเข้าไปในดิน นั่นแหละ ฉันเห็นกล่องมาแล้วล่ะ เราต้องไปขโมย โอเค เริ่มกันเลย ก่อนที่มันจะมาเราต้องรีบไปก่อนแล้ว เฮ้ ตายนี่ ดูบ้านนั่นสิ เอิม อุ๊ย เหล็ก เหล็กก้อนเดียวอะเถอะ มันจนจริงๆ โอ้โห แค่เนี้ยเราไม่ต้องการ โอ้ย กลับขึ้นไปเลยไป โถนึกว่าจะเป็นของดีๆ เอาเหล็กทิ้งร่องรอยไว้ว่ามันจะมาขโมย ไม่ ไอเราก็นึกว่า เป็นแบบที่ขุด pickaxe เพชร เรามีแล้ว เรานึกว่าเป็นนี่ แบบชุด อะไรอย่างนี้ เออ เราก็นึกว่าเป็นแบบของดีๆ แบบอาหารอะไรเงี้ย แบบเป็นเตาเผา ไปดีกว่า นี่เปิดประตูว่านค้างไว้เลย แล้วก็ไป ไปดีกว่า ไม่อยากยุ่งกับมันเลย ดำน้ำไป ไปเลย โอ้ย ทำไมมันไม่มีหมูให้ขี่เลยนะเนี่ย อุตส่าห์ออกไปตามหาตั้งไกล โอ้ เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านอาจจะ ไอ้เจ้าโจร มันคงรู้วงจรเราแล้วล่ะ ชิบหายแล้ว แต่มันต้อง แต่มันต้องการขโมยม้า ฮ่าฮ่าฮ่า เราไม่ได้เลี้ยงม้าเราแค่ ลองให้มันเล่นๆฉันรู้ว่าไอ้โจรคนนี้มันไม่ต้องการเพชรหรอก มันต้องการม้า อ่ะอ่ะอ่ะแถวบ้านมันไม่มีม้าแล้วไงวะเนี่ย โอ้ ดีเลยไปเลย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ Man-uTV นะฮะ วันนี้เราจะมาสอนสร้าง รหัสกล่องกันนะฮะแบบง่ายๆสิวๆฮะ เริ่มแรกมันต้องเอาอย่าเอากล่องธรรมดานะต้องเอากล่องแบบใหญ่กว่ากล่องธรรมดานิดนึงฮะ แล้วก็ redstone แล้วก็ red เอ้ยไม่ใช่ redstone repeater redstone comparator แล้วก็ dispenser อะไรเนี่ยแหละไม่รู้จัก แล้วก็ แล้วก็พรมฮะพรมพรม พรม สีอะไรก็ได้ฮะผมชอบสีเขียว เริ่มแรกฮะขุดลงไปสองบล็อกหนึ่ง สอง กดย่อฮะ วับชวับ ถ้าคุณสร้างในบ้านอะแนะนำให้เอาพรมปิดนะฮะเวลาโจรมาขโมยมันจะได้ไม่รู้ ขุดลงไปหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลงก่อน สอง หนึ่งสอง หนึ่ง สอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอ้ยสามนี่ช่างมัน นี่เอาบล็อกหญ้ามาด้วยนะฮะ แล้วก็วาง redstone comparator วาง redstone repeater วับแล้วก็วางสาย redstone นะ นี่ อย่างนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะ แล้วก็ต้องบอกวางบล็อกไว้ตรงนี้นะฮะ วับวับ วับ โอเค พอเสร็จแล้วนะฮะเอาพรม ไม่ใช่สิไม่ใช่พรม บล็อกหญ้ามาปิดนะฮะ ปิด ปิด ปิดนะฮะปิดปิด ถ้าคุณสร้างในบ้านคุณต้องเอานี่มาปิดด้วยพรม เขาจะได้ไม่เห็นวงจรใต้ล่างของเรานะ เออก่อนที่จะปิดนะฮะ วิธีแบบทำให้แบบเป็นรหัสนะฮะ เอาเอาเพชรใส่ตรงไอ้ dispenser ข้างล่างนะ แล้วก็ใส่มันไป ใส่มันไปให้หมดนะฮะ สมมติเอาเพชรอย่างเดียวนะฮะ เห็นไหมวงจรก็จะทำงานนะฮะ พอวงจรทำงานปุ๊บ เดี๋ยว <laughs> นี่พอวงจรทำงานนะฮะ คุณเอาไอ้นี่มาฮะ นี่ สมมติเปิดไม่มีอะไรใช่ไหมฮะ มาเปิดอีกทีปุ๊บ เพชรก็จะมา อยากได้อีกก็ปุ๊บ อยากได้อีกก็พลึบ มันก็จะมาเรื่อยๆนะ จนกว่าจะหมด หกสิบสี่ อันนะฮะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญคืออย่า อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะ ขอบคุณฮะ ที่รับชมมาตลอด